มา่างมืดวะใส่ทำพี้อะไรกันทุกตัวนะคิดซะบ้งดิเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเห็นแล้วอยากชนให้ทิ่มเลยนะพี่เฮ้ย <Hey, S 1> ของพี่ <c oughs> ขอโทษครับพี่ผมไม่แค่อยากมีเป้าหมายชีวิตแบบพี่บ้างอะสำหรับพี่หนูหินคือหญิงเดียวในดวงใจงดงามเสมอไม่ว่าเวลาใด จุดมุ่งหมายในชีวิตหรือพิชิตอุกุลเล่่านรูไม่เกิน3วันชั่วโมงสองว่ะแล้วแกสนใจอะไรบ้างมันเนี่ยศิละปะเท่ดีนะศิละปะเท่ดีนะแล้วอุกุเลเล่แกอ่ะปวดหัวดนนิดิโดนมากอะดิหรือว่าไอดอลอ่ะฉันอยากเป็นศิลปินว่ะคุณเยากเรียนนะ้ำทำไมอ่ะคนธรรมดาโลกไม่จำเว้ยโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวสักพักอ่ะแกก็เลิกบ้าเลิกเหออ่อเองแหละ คนอย่างฉันเน่ยเคยทำอะไรเล่น,ลนๆบ้างโตรเยอะอ่ะฮะรับผมเป็นสิทธ์เหรอโม่รู้ดีนายมีดีโม่มั่นใจนายมีใจโม่เชื่อในตัวตนนายขอบคุณมากครับพี่ต่อไปนี้ือจะต้องเรียกฉันว่าอาติ๋ ศิลปะที่แท้จริงอะ่ะมันคืออะไรศิลปะมันคืออะไรศิลปะคืออะไรมันคือจิตวิญญาณคือใบไม้มันมีความทันสมัยก็คือครอบครัวของเราไงล,ลูกฉันว่านะแกไม่ได้ชอบศิลปะหรอกแกแค่หลงโลกมากกว่าแกมันก็เป็นสแบบนี้แหละไ,ไม่เคยเข้าใจอะไรจริงๆสักที ละคนดูในกาจะมีสักกี่คนที่มองเห็นเข็มวินาทนีทั้งที่แม่งทํางานหนักกว่าเพื่อนคนเราแม่งชอบรักเลยสิ่งเล็กๆอเรรรรีา่ พราะมึงโง่อย่างนี้นี่เองถึงแม้ด้เป็นเจ้าของกิจการทักชีมาเนี่ยมันก็พลังฉลุยทำให้ฉลาดทำอะไรนะเว้